ถ้าเราโผล่หน้าไปใช้ปืนสั้นยิงมันจะดูหยามเกินไปบอกว่าแบบยิงแล้วตายเลยอย่างเงี้ย
ก็หยามไปไงสงสารเขาอะไรพวกนี้ไง
ไม่ใช่ไงพี่ตีคือเมื่อกี้คือ
อิดอิดขึ้นคันนู้นอิด
หนมบอกไม่ให้พี่ตีลงอ่ะเข้าใจปะ
เอ้ยเอ้ยเจเจเจ
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ Channel Xzizer Gamer นะครับผมฮะแด
เฮ้ยมาสเตอร์ด้วยดิมาสเตอร์ด้วย
ออกมาเตอร์ด้วยใช่ไหม
เฮ้ย Hazel ด้วยดิเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่เออมาเซลเอ้ย
มาหาเซลก็มา
Hazel มี channel ด้วยเหรอ
นะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ Channel เอชอาร์เคนะครับอยู่กับ
อ่าฮาเซลก็มี channel แล้ว
X c o แล้วก็อยู่กับ
เฮ้ย
b e l i f e r
เอ็กคอร์ก็เฮีย
อยู่
ครับผม
แล้วฮะ
แม่งทุกคนเลย
แล้วก็ยังมี ฮาร์ล็อกเกอร์
Hey wake up เจ็ดเคฮะล็อกเกอร์มึงมึงมั่วเกินไปละ
นะครับผม
ให้กูอยู่กับใครวะ กูอยู่กับน้องหนมเหรอ
ตอนนี้มีอยู่กับหนม
โอ้โห
ตอนพี่อยู่กับหนมตอนนี้
กราบสวัสดีอีกครั้งด้วยนะครับเราอยู่กันกับเกม GTA V
บอกเลยว่าลงไปเลยฮะ เก้าพัน นะ มั่นใจมากครับผม
อ่า
นะฮะอยู่
ชนะ
มีตังค์
กับหนมนะ
ชัวร์
อยู่สิบ
ทำไมไม่
แน่ใจเหรอ
บาทแล้วลงได้ไหม
ลงมือนึกวะ
นะฮะ ดูฮะ หน้าตาออกจะเหมือนฝาแฝดกันนี้ชนะแน่นอนครับผม
อ่าครับผมโหมดนี้เป็นยังไงครับคุณมาสเตอร์เจ
มาสเตอร์เหรอฮะ ก็
มาสเตอร์เจ
มาสเตอร์เจ
โหมดนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ก็แค่ขับรถลงไป
นะฮะ
ชนมันให้ตายนะฮะ
พี่เราต้องนั่งคันเดียวกันแล้วครับ
อ่า
ไปไป
ผมเราจะ
ครับผม
คันเดียวกันคันเดียวกันเว้ยมาเลย
ทำลาย เราจะไปทำลายพี่อิดสไตล์
ส่วนผมอยู่ข้างล่างอะต้องยิงรถแม่งให้ระเบิด
นะฮะ ใช่ครับผม เราต้องไปชาร์จไกลๆครับผม
ชาร์จเพื่อให้มันวิ่งอะเหรอ
จังหวะนี้แหละฮะจังหวะนี้ครับผม
อ่า
ไหนพี่เจขับ
อันนี้ก็อยู่กับคุณตี
เอ้ยมาดีครับผมมาดีจะหลุดยังไหมจะหลุดไหมยังไงอือหือ landing นี่สวยงามมากครับผมยังไงเป๋ซ้ายเป๋ขวาตุ๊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 ไม่โดนที่อะไร
โอ้โหโดนอ่ะ
ล้มล้มลงไปยิงมันดิ
สี่นัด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 
ไม่โดนอะไรยิงลงไปหนุ่มก็ตายห่านเลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยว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 ขยับไม่ได้อิดอิดมึงทำอะไรอิด
เฮ้ยค่อยๆคุยนั่นพี่อิดยังไง
ยากยากกูบอกเลยยาก
นั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยยาก
เอาไอ้ตีก่อนเอาไอ้ตีก่อน
พี่ตีพี่ตีก่อนขับรถเกะกะ
เอาตีก่อนเอาตีก่อน
ไม่ตายด้วย
เฮ้ยมันไม่ตายมาหนมยังไงดีเราเออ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 
อมตะปะเนี่ยฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกแป๊บหนึ่งเราก็คงตายอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
ทำไม
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งสี่นัด
มันไม่ระเบิดวะรถอ่ะ
สี่นัดอย่าพึ่งดิวะ
ก็บอกแล้วว่า เอามันเก่งไง
อย่าพึ่งดิวะโอ้
รถมัน
เฮ้ยเฮ้ยรถ
ยต้องรุ่นด้วย
เทพ
มันโกงวะเนี่ยไม่ระเบิด
เอ้ยไม่
อีกสองนัด
วะ
โกง
สองนัดสองนัดสองนัด
ไม่พี่แนะนำเลยป่ะ
เฮ้ยหลบหลบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่นเนี่ย
เอ้ยเป็นไงล่ะไอ้สัส
อ๋อ
ดับ ดับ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  double kill
นะฮะเรื่องนี้สอนให้ รู้ว่าอย่าปล่อยให้พี่เจขับรถ
ลองคิดดูดีๆ
เออ
กลายเป็นแบบเป็นดูรักสุขภาพขึ้นมาเลยใช่ไหม
เออ
แล้วหนุ่มก็ทำคลิปแบบ
อ่า
แล้วก็เป็นคลิปออกกำลังกายแม่ง
อะไรนะ
ออกกำลังกาย
เลยใช่ปะ แล้วกูจะมาแคสเกมทำไมเนี่ย
How to have
How to have
six pack อะไรพวกเนี้ยเออ How to
How to have six
yeah
have six pack เออ
pack
อ่าฮะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปก่อนเดี๋ยวลงไปก่อน
มานี่
ไอ้มีวางแผนเย็ดเป็ดเดี๋ยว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 เอ้ยอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
เออมีวางพงวางแผนนี่ยิงดักยิงดักไปดิยิงดักไปดิยิงดักไปดิ
อย่าเพิ่งลงเดี๋ยวอินดันตูดลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะขยับหน้าไปหน่อยขยับหน้าไปหน่อย
มีตามตรงตามตูดนะนี่เขามีขยับโยงขยับหน้าขยับหน้า
อ่าเดี๋ยวดันตูดให้
คือลงมาท่าไหนมัน
มีดันตูด
ไอ้ดันตูดแล้วไปเลย
ก็เจอเจอยิงระเบิดเหมือนกันอ่ะ
ไปแล้วโอ้แม่งโคตร
เข้าใจป่ะ เอาดิยิงดักเว้ย
เอาผมกิ้งกิ้งจังหวะ
เท่ แม่งโคตรเท
ยิงดักเว้ย
จะรอดไหมเนี่ย
่
เดี๋ยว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 ให้
รอดแล้วรอดแล้ว
ว้ากูบอกเลยว่าโคตรเท่
มันลงมาแล้ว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  ติ่งเฮ้ย
โคตรเท่ก็เฮียแล้วฮะตายก่อนเลยสัตว์
นี่ไงล็อกหลบแบบดิจิตอล อะไรตีอะไรตีฮะอะไรตีต้องการอะไรตี
ผมแม่งเป็นเป้านิ่งเลย
เฮ้ยล็อกหลบแบบดิจิตอลครับผม ยังไงน้อง
เหยียบเหยียบ
อุ้ยเฮีย
เอาหลุด
เรียบร้อย
ระเบิด
หลุดดิหลุดดิ
เอ็กซ์ไซส์
เฮ
ระเบิด้
ยเดี๋ยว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 
ได้ไม่กี่เม็ด
เฮ้ยเดี๋ยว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 
นั่นแหละเหยียบอีกทิ้ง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 ทิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยยังไม่ตายอีกทิ้งทิ้ง
อย่าเพิ่งอีกเดี๋ยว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 
เฮ้ยยังไม่ตาย
เรียบร้อยเอ้ยมึงถึกไปไหนเนี่ยไอสัตว์เปิดโปเนี่ย
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
มา
ได้ละเรา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือคือคนปกติก็แบบคือลงไปใกล้ๆกันพร้อมๆกันนี่ผมจะรอพี่เจถึงพื้นก่อนแล้วผม
คนละเกมแล้วมั้งเนี่ย
ได้
ค่อย
นะฮะ
เดี๋ยว
ตามไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
มันต้องอย่างนี้
มีวางแผน
เดี๋ยวพี่เอาคันนี้ไปแท้งเป็นแท้งไปก่อนเออหนมหนมมา carry ไปปัดเดียวเออ
ได้เลยได้แล้วผม เออ carry กู carry จริงเหรอเนี่ย
มา มาพร้อมกันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลงไปก่อนนะ
พี่ลงไปก่อนเลยถึงพื้นแล้ว
ได้ดิได้ดิ
มาดิมาดิถึงนู้นบอกหาอะไรตามมาเลยหนม
บอกผมนะ เฮ้ยตามก็โดน missile ยิงเบิดตายดิ
มาผม อะไรอะไรฮะทีมนู้นฮะทำอะไรดูรวมด้วยครับผมเออเฮ้ยโอ้โห
นะค่อยๆลงอืม
โดนไง
มันมันอะไรวะเนี่ย
ล้อฟรีเลยไปเด็ล้อฟรีเลยไป
โดนไง ก็โดนไง
อะไรตีอะไรครับผมตี
โอ้โห
เรียบร้อยไปหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะแล้ว Hazel ก็คือศพรายต่อไปครับผม
สบายไงคือหลบแบบสบายไง
ไอ้หนมนี่มาฆ่ามันนี่หนมเร็ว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 เออนั่นแหละเออ
มาแล้วนี่ไง พี่ พี่อิดเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
เหรอ
เฮ้ยใจเย็น
พี่เหรอ
โดน
พี่
กู
ลุม
นะ
ขอฆ่าคนนึงก่อนกูยอมตาย
อย่ายิง
ยิงเลยยิงเลยยิง
อีกทีนึงอีกทีนึง
เฮ้ยยิงไม่ออกลูกกระสุนไม่ออกอ่ะ
มันยังไง
โอ้ยดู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 โอ้ยตายตายตาย
ลูกกระสุนไม่ออกวะ ลูกกระสุนไม่ออกกู
นี่ไงแถมไงแถมไง
กูยอมสละชีพเพื่อฆ่าหนึ่งคนไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ย
ผมเนี่ย
นะครับผม
ตามนั้นนะคุณผู้ชมฮะนี่แหละฮะผลของการแบบไม่มีสติไง
กูกูขึ้นเองคันใหญ่เดี๋ยวรอบนี้กูขึ้นคันใหญ่เอง
เหยียดเคคือ
ได้
อ่า
คันใหญ่เองซะ
เลย
อ่ากูขึ้นคันใหญ่เอง
ด้วย
เจพี่เจหนมหนมมีที่พี่
ฮะ
เออหนมมีที่เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ผลเมื่อกี้ได้ผล
พี่คือตรงไหนวะ
เดี๋ยวลง
มากด้วย
มันเป็นบั๊กใช่ปะ
ไปยิงแม่งเลยว่าแบบ
มันไม่ใช่บั๊กมันไม่ใช่บั๊กมันไม่เชิงมันไม่เชิง
หยามอ่ะแบบ
นี่นี่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไปถึงแล้วหยามอ่ะไปถึงแล้วลงไปยิงอ่ะ
ลงไปลงไปหยามด้วย
ไปถึงแล้วลง
มึงคิดว่าปืน
เออ
ไปยิงอ่ะ
สั้นมึงคิดว่าปืนสั้นจะสู้บาซูก้าได้มึงก็ลงมา
เออลง
ไปเลยแม็กนัม
มึงลงมา
มา
ควงหลบหลบควงสว่านนะดูดูซ้ายขวาซิกแซก
เจ็ดเค ไหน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 
คนเขามีสเต็ปในหัวใจ
มีสเต็ปในหัวใจนะ
ไหนเจเป็นไงไหนมึงเป็นไงเจ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยว ฆ่ากูง่ายจังวะ กู เออหนมยิงมันหนมหนมยิงมัน
นี่ไง
ไหน
โดนไงโดนปืนสั้นยิงนี่ไงปืนสั้นยิงไง
ไหน ไอ้หนมหนมสวนสวนมันนี่หนมเอาดิ
ไหนเป็น
หัวเนาะอุ้ย
เออ
ไง
เปลี่ยนไม่ทัน
ปืนสั้นยิงไง
แล้วหนมไม่เอาบาซูก้ายิงมันนะหนม อะไรวะคล้ายๆลูกซองป่ะวะ
มันยิงแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนยิงแล้วก็ต้องเปลี่ยน
ยิงช้ายิงช้าแต่มันแรงนะสองนัดสามนัดตาย
อืม
สองนัดสามนัดด้วยแล้วยิงหัว ยิงหัวก็สองสามนัดเหรอ
น่าจะนัดเดียวนะ อยากอยากรู้ว่าเจลองลงไหม
เฮ้ยหนมคันนี้พี่เอง
เออเอาดีก็หนมจะมาคันนี้เออ
ไปก่อนเลยฮะหมั่นไส้ฮะเจอได้ฮะทีมนั้นประเทศไทยใครก็ได้
ไปไปเลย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 
ลงก่อนก็ตายก่อนนะแค่นั้นเอง
ครับผม มาดิแล้วไงอ่ะตายก่อนก็เกิดใหม่ก่อนเว้ยมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอมันไม่มีเกิดด้วยว่าฮัลโหล
อ่านั่นนั่นแหละฮะ
ไหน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 ไม่ใครใครเก๋าใคร
โอ้ยก็ลงมาอย่างนี้ไงแล้วก็
โอ้
เก๋าใคร
โดนยิงก่อนเลย
ตายตามมาแล้ว
เก๋า ใครเก๋า ออกออกออกทางออกทาง
นี่ไงก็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 เป็นไว้อย่างเงี้ยกูคันเขียวก่อนเลยสัตว์อุ้ย
ไหน
อุ้ยโดนด้วย
คันเขียวก่อนเลยฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอิดอิดใจเย็นอิดอิด
เฮ้ย
หกนัดหกนัดไม่เยอะ
อิดใจเย็นอิด
โอ้ย
ไม่เยอะ
อิด
กูยิงไม่ได้อ่ะคือถ้ากูยิงมันกูก็ตายอ่ะ <laughs> แม่งอยู่ใกล้
เขาเรียกว่าเปิดเบดเมลเพื่อน
เออใช่ใช่
ใช่
มันมันจะวาร์ปขึ้นมาดึงเลยเหรอ
มึงโดนกูเคาะหัวแน่เจ
เนี่ยแหละเดินเคาะหัวด้วย
เยี่ย
<laughs>
ประเทศไทยใครก็ได้ครับผม
เก่งจริงเอารถบรรทุกมาสู้กันดีวะ ไอ้ไปคู่เลยไปคู่เลยเดี๋ยวลงแม่งเลย
อย่าแค่ เฮ้ยมันไปคู่อ่ะหนมว่าไงวะ
นะครับผมก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับมีคอนโดหรือมีอะไรสนใจให้พี่เจไปอยู่ก็บอกได้นะครับผม
นะครับ ใครเคยดูเรื่องการ์ตูนเลสซึโกมั่ง
<laughs> แล้วมาขอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยกดซ้ายขวาดิโอ้โหมันไม่แมกนัมเลยอย่างเงี้ย
น้องๆด้วย เฮ้ยหนมอย่ามายืนที่เดียวกัน
อะไรแล้วหนมอยู่ตรงนี้มันตลอดเลย
กวาดล้ำกวาดล้ำ
โอ้ยกวาดลามกวาดหนมหนมยิงยิงยิงระดมยิงระดมยิง
ไม่โดน
อยู่ไหนวะน่ะมันลงมา
ระดมยิงเหมือนเหมือนกับ
ชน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 
หรือยัง
ระดมทุน
ชนชน ชนนั่นแหละชน
เฮ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
ตายสิครับผม
คือคือยังงงอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนมหนมข้างหลังมึงอะหนม
เห็นแล้ว
<laughs> เรียบร้อยตายนี่ไง
นี่ไงนี่ไงบาซูก้าสวนไงคือบาซูก้าสวนไง
เฮ้ยอ๋อมันมีสองคนไอ้เหี้ย
มันมากันสองคน
กิ้งลงมาเก็บสวนไง
อ๋อมันลงมันมาคำเดียวกันเหรอ
สบายของนี้เขาเรียกว่า
โอ้โหแพ้ว่ะ
the winner
รอบนี้เราแพ้ว่ะแต่รอบหน้าเราไม่แพ้แน่นอนนะผม
อายะ
ใช่ครับผม
ก็
เหรอ
รอบนี้เป็นแบบซ้อม
ได้อยู่
เราเขาเรียกว่า
มือไงซ้อมมือ
ดูด้วยแรงอัพเลยห้าสิบแปด
เขาเรียกว่า หาหาจุด
ยะ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ยังไม่ชินกับด่านไงยัง
ตายกันหมดเลย
<laughs> กูว่าอีกหน่อยแม่งเอ็กซ์ไซส์จริงๆ
ชิบหาย นะกูไปเปลี่ยนชื่อ channel แป๊บนึง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆเอาเอาจริงๆนะ channel หนมมันชื่ออะไรนะ
Xzizer แปลว่าคนตัวใหญ่เว้ย
Xzizer
เฮ้ยทั้งมันเถอะ
คืออิดได้ยินครั้งแรกคือเจแม่งก็เรียก Exercise แล้วไงมันก็ Exercise มาเลยจำแบบใส่ซิลบัม
เขาเชื่ออย่างคือขนาดพี่เจยังให้ความเคารพผมมาคิดดูเอา
ส่วนลึกของต่อม
เออ
แล้วกัน
ไพโลสมัตโพเลติส
มามามาเราเริ่มรอบใหม่กันฮะว่ารอบนี้เราจะอยู่กับใครครับผม
ไซดอม
มันก็
นะ
ได้อยู่พี่อิด
จะสุ่มมาฮะ
ครับผม
แน่นอนตาม step เดี๋ยวดูนะ
แรนดอมมานะฮะ จังหวะนี้อ้าว
จะจะดูว่า
เอาเออ
เอ้ย
กูจะรอดไหมเน
มาครับผมี่อยู่
ย
ก็ก็คือว่าศึกเนี้ยจริงๆแล้ววัดกันนิดเดียววัดกันตรงที่ว่าจะเป็น
กับอิดครับผม ว่าไง
Hazel ไลฟ์สไตล์วินลัวหรือว่าจะเป็นแค่ตีวินลัว
เดียดเดอร์
เยเค
อ่ะฮะคือ Exercise Gamer ไม่เกี่ยว
ก็ว่าไปนะ ฮะ
ครับผม
อิดสไตล์เรานะครับผม
มาฮะรอบนี้เราอยู่กับอิดครับผมบอกเลยว่า
นะครับผมบอกเลยว่า
ชนะชัวร์ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
เยีย
มึงกูจองคันนี้มึงไปเลยนะ
อ่ะได้ได้ลงไปก่อนเลยเพื่อน
ไปคันอื่น <laughs> ไปคันอื่น ได้ดิให้ไปก่อนใช่ไหมจัดไปเพื่อนจัดไปดิ นี่ดูการม้วนม้วนลงม้วนลง
ไปเลยแมกนัมไปเลยแมกนัม
ไปเลยฮะทีมนั้นอยู่ไหนฮะทีมนั้นอยู่ไหนฮะทีมนั้นทีมนั้นไปไหนกันหมดครับผมทีมทีมนั้นไปไหนกันหมดครับผมทีมนั้นไปไหนกันหมดครับผม
แมกนัม แมกนัมครับผม
อ้าวเหลือกูคนเดียวแล้วเหรอ
อ้าวน้องหนมมันดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวค่อยๆคุยกัน
น้องหนมน้องน้องน้องหนม
เหยียบไปครับเหยียบไปครับผม
น้องโน คือแบบเปลี่ยนของอยู่แต่แบบปึ๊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 บ
แม่งไม่แบ่งเลยอ่ะคือคือไม่แบ่งไง
อะไรอ่ะ ไม่แบ่งไงเฮียจะเพิ่ง
อ่าโทษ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 
ก็คือไอ้พวกไอ้พวกตัวแจกเนี่ยเขาจะเรียกว่าขนมไอ้พวกของหวานอะไรพวกเนี้ยเออ
อ่า เออเกิดทันไหมครับน้องที่เขาเรียกว่า เอ็ม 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 ครับละลายในปาก
เออใช่
โอ้โห
อะไรนะละลายละลายในปากไม่ละลายในมือไม่ละลาย
ละลายในปากไม่ละลายในมือ ก็แบบ
อ่าไม่ละลายในมือฮะ
ในลำไส้ไม่ละลายในเหี้ยเลย
ก็ชื่อก็เหมือนขนมอ่ะขนมขนมหวานเลยพวกเนี้ยชื่อเหมือนขนมเลยเออ
ละลายในปาก
อ๋อเหรออืมคือจริงๆคือคือผมชื่อหนมจีนไงผมไม่ได้ชื่อขนมหวาน
ใช่ เออนั่นแหละ
ก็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 เลยนั่นแหละฮะขนมเนี่ย
เออก็คล้ายๆกันครับผมขนมเหมือนกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นความคิดที่ดีพี่ตีนั่นล่ะ
เฮ้ย ยิงไปยิงไปยิงไปให้มันลงมายังอ่ะมันลงมายังอ่ะ
สวยงาม
นี่ไงกระโดดไปแล้วไง
วิ่งไม่ลงอ่ะ
ยิงไปทักไปเรื่อยทักไปเรื่อยเฮ้ยมันอันนี้อันนี้รถเปล่ารถเปล่าเชื่อกูอิดอันนี้รถเปล่า
กระโดดไปแล้วไง
รถเปล่า เออ
นั่นไงก็สบายไง
รถเปล่ารถเปล่า ก็ตามนั้นนะฮะ
เด็กเขาเล่นงั้นสูตรเนี้ย
ได้เหรอ
เออเด็ก
นี่ก็ควงสว่านอีก
<laughs> อ๋อ
โอ้โห
นี่ไงนี่ไง
เอามันเอา
ก็นี่ไงคือคือเด็กเขาเล่นกันไง
ล็อกหลบไงล็อกหลบ
โอ้เดี๋ยวทำไมพี่เจกระเด็นขนาดนั้นวะ
เดี๋ยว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 อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูกระเด็นขนาดนั้นเลยวะ
เด็กเขาเล่นกันไงแผนเนี้ย
เฮ้ยมันมาสองมันมาสองอีกมันมาสองมันมาสอง
ได้เหรอมาหนึ่งหรือเปล่า
เห็นอยู่เห็นอยู่
เฮ้ยยิงมันยิงมันยิงมัน
ก็ก็ก็
โอ
นี่
้
ยิงแม่งก็ไม่ระเบิดสักทีไอ้รถเวน
ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยไอ้เหี้ยกูยิงมันไม่ได้กูยิงมันไม่ได้
เฮ้ยอย่าให้เขายิงเยอะดิพี่
มัน
เอ้
ตีชน
อยู่ใกล้มันอยู่ใกล้
ยยิงอยู่ยิงอยู่เจ
บ้างดิ
ยิงเอาดิเอาจัด
ถอยหลังชนบ้างได้
มันยังไง
หนัก
โอ้
เออ
มันเป็นเด็กยัง
โอ้
ไม่แบ่งไงคือคือไม่แบ่ง
ไงเฮ้ย
คราวหลังให้หนมขับเลยนะไม่ต้อง
อยู่แล้วไง
สอนไง
เหรอครับ
ใช่คือคือแบบ
คือว่ารัก
ใช่เหรอครับ
ผมคุยกันไว้
กัน
ใช่คือคือคือแบบผมผมผมกับน้องหนมคุยกันไว้แบบเออถ้าเกิดพี่หนมถ้าเกิดพี่ด่าอะไรไปในเกมเนี่ยหนมไม่ต้องไปสนใจนะ
เหรอฮะ คุยตอนไหนวะ
แบบ มันเป็นอารมณ์ในเกมไง
ตอนไหนวะด้วย
มันใช่เหรอวะ จะคุยตอนไหนวะ
คือไม่จริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกก็คือแบบอืม
ใช่เราเราสั่งสอนน้องไงแบบอยากให้มัน
ใช่ไม่มีอะไร
มีอนาคตที่ดีนะฮะอยากให้มันเรียนที่ดีๆนะครับ
เอางี้อยากให้เรียนที่ดีป่ะจ่ายตังค่าเทอมให้กูด้วยเลยไหม
เออ จ่ายตังค่าเทอมด้วยไปแล้วครับผมจังหวะนี้คุณผู้ชมฮะหงา
ก็คือแพ็คคู่ไงเราก็ไปด้วยกัน
มันไปไหนหมดวะทีมมันน่ะเฮ้ยมันยิงมันยิงลงมายิงมันดิลงมายิงมันดิ
ก็แพ็คคู่ไง
อือหือ
มันไปไหนวะตีตีมันเป็นยังไงตีมันเป็นยังน้องหนมยังไงโอ้โห
โอ้โห
อุ้ย
เจเลย
โอ้โหโอ้โห
ไม่เจเลยอะ
ยังไงยังไงครับทีมนั้นครับ
ตอนนี้เราบอกเลยว่าอุ๊ย
นี่ไงก็คือตายคู่ไง
เอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยตีลังกาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูจะลงไปโชว์โหด
มึงลงมาทำไมเจ
เดี๋ยวนะ
ตา แล้วใครมันตึงตึงนายยอนไงเรียกร้องความสนใจไงไม่มีคนคุยคุยด้วยนะฮะ
อ่า
ประเด็นคือว่าทุกวันนี้พี่เจนะฮะเสียง intro แม่งยังดังชิบหายเลยฮะ
ครับผม เฮ้ยพี่ปรับอยู่พี่ปรับลดมาครึ่งหนึ่งแล้ว
ไปเลยไปขับไปไปเลยไปขับเลยไป
ครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหม
น้องหนมใช่ครึ่งหนึ่งแล้วฮะ
นี่ปรับแล้วใช่ไหม
ดาดา ดาดา
ยิงดักครับผมยิงดักฮะ
เดี๋ยวพี่ตีพี่ตีพี่ตีจะมาด้วยป่ะเนี่ยเมื่อกี้
ยิงดักฮะ ยิงดักครับผม
ก็นี่ไง รถมันมาอย่างงี้ก็ยิงไง
ยิงดักครับผม
ก็สองนัดแล้วไง
โอ้ยเป๋
โอ้ยังไง Exercise Gamer
เป๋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 
Exercise Gamer ยังไงยังไง Exercise Gamer เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องหนม นี่ไงมันยังไงมันเป็นเด็กยังไง
มันยังไงพี่อิดฮะมันยังไงพี่อิด
เฮ้ยเหี้ย
สาเด็กแม่งขับเหยียบกูอะ
พี่อิดมันยังไง
กูก็เหมือนกันวะ
มันยังไงพี่อิดพี่อิดมันยังไงมันยังไง
ตายเหมือนกันวะ เฮ้ยตายคู่อ่ะ
ตายคู่
ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็เหม็นที่ฟันไปนะ ให้พูดเลยไหมไม่มีเตรียมไม่มีอะไรเลย
อีด อีดเดี๋ยวดูก่อน อีดเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวนี่แผนนี่แผนเจที่เจคิดขึ้นมาเองดูนะดูนะดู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 เดี๋ยวเดี๋ยวเจเจขึ้นเองคันเนี้ย ดูดูแผนแผนนี้ นะอีดดูนะ
อ่า
เอาหลบก่อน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 
อ่าหลบหลบหลบ
เออเออ เอ
อ๋อก็ก็คือแผนนี้กูต้องทำแบบนี้ด้วย
ย เออ เออใช่ไป
อ่า
อีด
อะไรวะ
อ่าไป
ไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อ่าก็ก็นั่นแหละฮะ ท่านผู้ชมก็ดูกันเอาเองเหมือนทีมนู้นเขาจะเล่นไปแล้วนะ
ครับผม เอ้ยไม่เป็นไร อ่า
อ่ารถเปล่าแล้วหนึ่งคัน
ควงควงสว่านเจต้องกดกดกดเออกดควงด้วย
เออนี่ไงควงสว่านนี่ไง
ควงเลยไอ้เหี้ย
ควงควง
นี่ไง
ยิงเป้านิ่งเลยอย่างเงี้ยควงก็เหี้ยฮะ
กูมาแนวข้างเลย
<laughs> ผู้ชม <laughs> นี่มันเป้านิ่งเนี่ยฮะ
นี่ไงนี่ไง
อุ้ยโดนด้วยว่ะ
นี่ไง
อ๋อไม่โดนขวาสะท้อนยิงโดนรถแล้วแม่งระเบิดหน้า
นี่ไง นี่ไง
โอ้โหทารุณสัส
ตัวเอง
นี่ไงเป็นไงแผนเราเป็นไง
นี่ไงกูลงมาหยิบบาซูก้าก็คือยังไม่ทันยิงไง
ใช่เห็นไหมแผนแผนเจเป็นไง พวกเว็บเด็กดีพวกเนี้ยเออ
ๆ
อืมใช่ใช่
แบบโลกสวย
อ๋อ
พวกแบบว่าขนมไง
โพสโพสหาเพื่อนกันอะไรพวกเนี้ยเออ
อืมนะก็ไม่อยากไม่อยากพูดว่าเว็บประมูลนี่โดนอะไรมาหลายอย่างแล้ว
นี่ฮะ ครับผม
หาหนังโป๊แล้วเจอไวรัส
ก็ นะครับผมหาหนังโป๊ด้วย
เออ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ยังไม่มายังไม่ลงมาเลยเนี่ย
นี่มันคนจริงนี่นา
พี่ตีอย่าพึ่งนะพี่ตีใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่เราเราเราต้องยิงอันนี้ดักไว้เดี๋ยวเพิ่ง้
มาแล วลงไปแล้ว
นั่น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 ไอ้อย่าอย่าไปเชื่อมันมันดันมันดันลงมามันดันลงมามันดันลงมา
อ่าเห็นเห็นอยู่ของยิงก็เห็นอยู่แมปเขามีบอกเว้ย
เออเห็นเห็นอยู่แบบ เออแมปมันก็บอกไง
เออ <coughs> แบบบอกจริงเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรถมันลงข้างไหนวะเนี่ย
เออ <laughs> เฮ้ยเรายิงสกัดดาวรุ่ง
กูกูเริ่มกูเริ่ม
มาเลยเป็น
ก่อนดิ
งงละ
รถไฟเลยเร็วเร็วเร็วพี่ตี
อ่าเจอละเจอละ
ยิงสักเป็นรถไฟเลยว่ะโอ้โหมันมาแล้วว่ะอิดมันเอาจริงเหรอรอบนี้
ก็ก็ก็ยิงไงก็ยิงแบบว่าให้รถมันระเบิดไปก่อน
<laughs> เฮ้ยทำไมมันรถมาเร็วจัง้วะเฮ้ยมันไม่ใช่ละ
เอ ยเฮ้ยเอ้ยโอ้โหเหี้ยกูโดนรถไอ้รถหลอกแม่งเนี่ยทับตายไอ้สัตว์
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างรถไฟ
นี่ไง
มัน
ก็นี่ไง
อะไรสุดความขี้ไข่นี่มันพูดสักคำเลยนะ
เอ้ยถ้าเราโผล่หน้าไปใช้ปืนสั้นยิงมันจะดูหยามเกินไปป่าวว่าแบบยิงแล้วตายเลยอย่างเงี้ย
ก็หยามไปไงสงสารเขาอะไรพวกนี้ไง
ไม่ใช่ไงพี่ตีคือเมื่อกี้คือหนมบอกไม่ให้พี่ตีลงอ่ะ
อิดอิดขึ้นคันนู้นอิด
เอ้ยเอ้ยเจเจเจ
อะไรวะ
ลุกลุกขึ้นมาดิ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
มันฟ้า
มันฆ่ากันเองแล้วว่ะ มันฆ่ากันเองแล้วว่ะ
ไอ้สัตว์
เอ๊ยยังไงวะไอ้ทางนู้นเนี่ย
ขณะนี้เกิดการ
มันฆ่ากันเองเหรอ
ก็ไม่ต้องต่อขนาดนั้นก็ได้เพื่อน
ทะเลาะวิวาทกันนะ
อิดอิดอิดคือเราต่อให้เขาไงเราเราคนเดียวก็พอ
มึงถามกูสักคำไหมว่ากูอยากตอบแบบนี้ไหม
คือไม่จำเป็นต้องถึงมืออิด
ดูถูกวิอิตจังว่า
สัตว์เลย
คือคือไม่จำเป็นต้องถึงมืออิดไงคือแค่มือเจพวกนั้นก็มันก็ตามนั้นน่ะ
ใช่เหรอวะ
กันนะฮะ ไอเจเจขึ้นขึ้นข้าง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 
เออ เจ
เออนั่นแหละมันจะแมกนัมแมกนัม
จัดไปครับผม เออแม็กนัมไปดิแม็กนัมไปดิ
แมกนัมเนี่ยแมกนัม
แม็กนัมไปดิ
แมกนัมแมกนัมก็เฮียอะไรอย่างเงี้ยแม่งเป้านิ่งเลย
เอานี่นี่ไงมาแล้วฮะ
เอาเว้ยแมกนัมครับ
แม่ Shining Sword Breaker มึงเคยดูเปล่า
ไปเลยแมกนัม
Shining Sword Breaker อ่ะ
เฮ้ยเป็นเนี่ยเนี่ยคือคือ
นี่ไง
รู้จักแต่ Shining Lawbreaker
นี่ไง
ง่ายๆอ่ะคือขยับ
พี่
ไหนไหนไหน
ไปใกล้ๆขยับไปใกล้ๆ
ตีตีไหนหนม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 
เหยียบไงโอ้ตาย
โอ้ยอย่าพูด
กับตี
คู่
ไง
เลยไม่น่าออกมาเลยอ่ะ
ไงไงไงล่ะไงล่ะไหนไหนตีตี
แล้วสบายครับอย่างเงี้ยสบายกินนี่
พี่ตีพี่ตี
ยิง
เหยียบ
พี่ตี
มาดิยิงมา
อีก
โอ้โห
ดิตี
พี่ตีพี่ตี
โดนล้อเหยียบ
ครับผมคุณผู้ชมฮะก็ตามนั้นครับผม
ก็คือตามแผนนะครับก็คือว่า
ใช่มันเป็นแผนนะฮะอ่อนให้เขาก่อน
แผนหลอกล่อคือตายหนึ่งก่อนให้อีกฝ่ายเขาประมาท
อืม
เราตกลงกันไว้อย่างนี้ใช่ไหมเจเจ
ใช่ฮะเราเราโป๊คุยกันใน
อ่ะฮะ
ที เอส ไปแล้วฮะตามนี้เลยครับผม
อืมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้วันนี้นะฮะก็ลา
นะครับผม
ใช่ฮะ
กันไปก่อนนะ
อ่าฮะ
ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็ชัยชนะก็เป็นของ
ครับผม กราบสวัสดี
สวัสดีครับ
ผมนะฮะ ก็ไม่อยากไม่อยากพูดอะไรมากกับพวกขี้แพ้แพ้สองรอบเลยพวกเนี้ยนะ
จ้ะ
ใช่เหรอวะ
คืออย่างที่
จ้าคนเก่งเอาเลยเต็มที่เอาเลย
ใช่เหรอวะ
โอเคครับ
โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายฮะ
โอเคครับ
ผมบ๊ายบายจ้า
อย่าลืมอย่าลืมกด Subscribe กดไล
ครับ
กดไลค์
ค์แชร์
ผมกด
ด้วย
คลิปนี้ด้วยนะครับผม
ไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับผมขอบคุณ
นะฮะ
ใช่ฮะส่วน Channel คนที่เล่นกับผมเนี่ยผมจะแปะไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ
มากครับผม
เช่นกัน
ผมไปกดตาม
ครับ
Subscribe ได้นะฮะ
นะจ๊ะจูบุจูบุ
ครับผม
บ๊ายบายจ้าฝันดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับผม